แม่หมอใจดีมาแล้วค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงคนเกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน มาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ในช่วงเดือนนี้ถือเป็นเดือนที่ดีมากๆเลยค่ะ เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้คุณแล้ว ปัญหาต่างๆ สุขภาพเจ็บป่วยกำลังจะหายค่ะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเดือนนี้โดดเด่นในเรื่องของการงานการทำหน้าที่ค่อนข้างดี มีทางเลือกใหม่ๆเข้ามาให้คุณประสบความสำเร็จเลือกเดินเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ค่อนข้างโดดเด่นเลยค่ะสำหรับคนเกิดวันอังคารคำพูดของคุณจะเป็นเงินเป็นทองในช่วงนี้ ยิ่งค้าขายจะยิ่งดีทำงานเกี่ยวกับคำพูดก็ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์มากๆกับเพศตรงข้ามอีกด้วยค่ะสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธเขาว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่โดดเด่นมีชื่อเสียงโด่งดัง ไปที่ไหนก็มีแต่คนรู้จักนะคะทำงานอาชีพอะไรก็จะประสบความสำเร็จดีได้รับการช่วยเหลือดีด้วยค่ะสำหรับวันพฤหัสบดี การเงินค่อนข้างแฮปปี้เลยค่ะในช่วงเดือนนี้รอเงินอยู่รอคนมาใช้หนี้ก็จะสำเร็จนะคะสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ระวังหน่อยนึงปัญหาเรื่องของสุขภาพความเครียดความคิดที่ไม่เป็นไปอย่างที่ตนเองต้องการอาจทำให้เกิดความไม่สบายใจจ้าสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ ดวงชะตาดีมีโชคมีลาภนะคะ ในช่วงเดือนนี้ทำอะไรก็มักได้ผลตอบแทนเกินกว่าที่ตนเองคิดไว้เสมอถือว่าแฮปปี้สุดๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามแม่หมอใจดีนะคะ